สำหรับรถกระบะที่มาแรงที่สุดในนาทีนี้คงหนีไม่พ้นรุ่นนี้เลยค่ะ รุ่นนี้เป็น All New ISUZU D-MAX Cab HILANDER หนึ่งจุดเก้า LDA เกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบ นะคะ มาสีส้มนะคะ สีนี้เรียกว่าเป็นสีพิเศษของรุ่นนี้เลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาออกใหม่นะคะจะอยู่ที่ เจ็ดแสน กว่าบาทนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเป็นรถมือสองแล้วที่ผ่านเจ้าของมาแค่ หนึ่ง คนเท่านั้นนะคะ ราคาเหลือเพียง ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะ ออกง่ายไม่ต้องใช้คนค้ำเงื่อนไขไม่ยุ่งยากนะคะเหลือผ่อนต่อเดือนแค่ เก้าพันห้าร้อย บาทตลอดสัญญาเท่านั้นค่ะ มาสภาพสวยๆนะคะ แต่งให้แล้วพร้อมใช้แบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะมาเริ่มดู All New สีส้มคันนี้กันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ที่มาพร้อมกับไฟ แอล ดี อี Daytime ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันค่ะ กระจังหน้าคันนี้นะคะ เป็นโครเมียมนะคะ ดีไซน์สวยงามค่ะ ส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะมีติดตั้งแม็กใบพัดสีดำแดงขอบ สิบแปด นะคะ แต่งแม็กให้เท่ๆพร้อมใช้งานนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ รุ่นนี้มีไฟเลี้ยวให้ค่ะ เช่นเดียวกับมือเปิดประตูนะคะ มือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะคะ รุ่นนี้จะได้มือเปิดประตูเป็นโครเมียมเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะแล้วก็บันไดข้างคันนี้นะคะ เป็นรุ่น Highlander ก็จะมีให้เรียบร้อยค่ะ ไปดูด้านหลังกันต่อเลยค่ะในส่วนของด้านหลังคันนี้นะคะ จะเป็นรุ่นที่มีกันชนท้ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นกันชนท้ายแบบ built-in เดิมๆจากโรงงานนะคะ ไฟท้ายรุ่นนี้เป็นไฟท้ายแบบ แอล ดี อี Duo นะคะ ชนิดที่เวลาเราเปิดไฟนะคะ ก็จะมีดีไซน์เป็นวงแหวนสองดวงแบบนี้เลยค่ะ มือเปิดท้ายคันนี้นะคะ เป็นโครเมียมที่มาพร้อมกับกล้องมองหลัง built-in เช่นเดียวกันค่ะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ เวลาที่เราถอยหลังนะคะ ภาพจากด้านหลังนะคะ ก็จะไปปรากฏที่หน้าจอด้านในแบบนี้เลยค่ะ สำหรับภายในคันนี้นะคะ บอกเลยว่าออปชั่นแน่นมากๆนะคะ เริ่มแรกเลยในส่วนของเบาะหน้านะคะคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำทำความสะอาดง่ายนะคะ ที่สามารถเลื่อนขึ้นแล้วก็เลื่อนลงนะคะแล้วก็ปรับเอนได้ตามใจชอบเลยนะคะ ในส่วนของเบาะด้านหลังนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังสีดำทำความสะอาดง่ายเช่นเดียวกันค่ะส่วนของภายในคันนี้นะคะ ก็คือเล่นได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ มีวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ อ่าแล้วก็มีบลูทูธให้นะคะ เปิดฟังเพลงได้ด้วยนะคะคันนี้ที่สำคัญนะคะ หน้าจอเป็นระบบสัมผัสค่ะ ต่อมานะคะพวงมาลัยนะคะ จะได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ที่สามารถกดเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ กดเปลี่ยนขึ้นได้ตรงพวงมาลัยได้เลยนะคะ แล้วก็กดรับสายวางสายได้ตรงพวงมาลัยได้เลยนะคะอ่าในส่วนของไมล์คันนี้นะคะ แค่ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ ถือว่าวิ่งไม่เยอะเลยนะอ่าถัดมานะคะคันนี้นะคะจะได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะหก สปีดด้วยนะคะอ่าแล้วก็ระบบแอร์นะคะ ยังเป็นระบบแอร์แบบ manual อยู่นะคะ อ่ะมีช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ให้เรียบร้อยตรงนี้เลยค่ะ ตรงกลางนะคะมีช่องเก็บแก้วน้ำให้ สอง ช่องนะคะ แล้วก็ช่องเก็บของให้ หนึ่ง ช่องนะคะอ่ะช่องเก็บแก้วน้ำก็ยังมีอีกตรงนี้นะคะ อีกซ้ายขวานะคะ คนขับหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงข้างคนนั่งอีกหนึ่งนะคะ ตรงนู้นเลยนะคะ แล้วก็มีช่องเก็บของให้นะคะ ตรงคนนั่งสองช่องด้วยกันนะคะ ตัวกระจกนะคะสามารถปรับขึ้นลงได้แบบไฟฟ้านะคะคันนี้มาดูด้านบนกันต่อเลยนะคะสำหรับด้านบนนะคะ ก็จะมีไฟส่องสว่างให้ซ้ายขวานะคะสำหรับด้านหน้าแล้วก็มีช่องเก็บแว่นให้เท่ๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะตรงกลางนะคะก็มี หนึ่งนะคะ แล้วก็มีลำโพงให้นะคะ ด้านบน สอง อันค่ะ บอกเลยว่าเครื่องเสียงนะคะ ยืนหนึ่งแน่นอนค่ะ ส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ รับรองว่ายืนหนึ่งเรื่องความประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะสำหรับรุ่นนี้น่าใช้มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มฟังเสียงเครื่องยนต์กันต่อเลยค่ะไปเลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า All New ISUZU D-MAX Cab แอล ดี เอ ปี สองพันยี่สิบ ที่มาในราคาเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สภาพสวยๆ แต่งให้ครบพร้อมใช้นะคะ แบบนี้บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะสำหรับคนที่กำลังมองหารถกระบะเอาไว้ใช้งานภายในครอบครัวนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะขนของขนคนได้หมดครบจบในคันเดียวค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้ที่ ไลน์ ของเรานะคะ เอส ไอ ห้าสามแปด เอฟ เอช เอ็ม นะคะ หรือว่าสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่ง ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากคุณลูกค้านะคะ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย